สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหม่ สอง รุ่นกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็น iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus นะครับ คลิปนี้สรุปราคาล่าสุดมาให้ได้ดูกันทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อ iPhone 14 มาใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับว่า iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus โปรโมชั่นน่าสนใจไหม ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ iPhone 14 ร้านแรกที่นำมาให้ดูการขายโดยทางร้าน LazMall นะครับหรือว่า Apple มาขายผ่านทาง Lazada มั่นใจได้เลยนะครับว่าถ้าท่านสั่งซื้อได้รับสินค้าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งราคานี้เราก็ยังสามารถใช้คูปองส่วนลดไว้สำหรับลดราคาเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับท่านใดที่อยากจะผ่อนกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็สอบถามได้นะครับในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับรวมถึงสีเหลืองสีใหม่ล่าสุดด้วย ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับซื้อไปแล้วสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สองสำหรับ iPhone 14 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ร้านนี้ลดราคาเหลือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 14 นะครับส่วน iPhone 14 Plus นะครับร้านนี้ขายโดยทาง Apple ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับลดราคาล่าสุดเหลือ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ก็จะมีคูปองส่วนลดให้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย จ่ายเพียงเดือนละ สามพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับความจุมี สาม ความจุ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากแอป Shopee นะครับ iPhone 14 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกก็ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone 14 Plus นะครับ จากร้าน iStudio เช่นเดียวกัน ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ก็ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับ นำมาเป็นตัวอย่างให้ หนึ่ง ล้าน ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus เริ่มต้นดูกันที่ iPhone 14 กันก่อนนะครับ ซึ่งค่ายแรกที่นำมาให้ดูกันก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 14 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม ความจุนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าย้ายค่ายได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ นี่เป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 14 จากทางด้านค่าย dtac นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ส่วน iPhone 14 Plus นะครับ จากทางด้านค่าย dtac มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกเลยนะครับ แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ ใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไป รวมไปถึงคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คนที่เป็นลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ แล้วก็ใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไป มีสถานะเป็น Platinum Blue Member ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้ามีสถานะเป็น Gold Member ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับ ส่วนลูกค้าทั่วไปอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เครื่องเปล่าจากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ก็ลดราคาพิเศษให้เหลือ สามหมื่น มื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทางด้านค่าย dtac นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อรุ่นไหน สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H เริ่มต้นกันที่ iPhone 14 นะครับซื้อได้ในราคา สองหมื่นหนึ่งร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับความจุมี สอง ความจุ สั่งซื้อออนไลน์ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับถ้าสั่งซื้อออนไลน์เขาก็จัดส่งให้เราถึงบ้านฟรี ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนนะครับมาดูกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือนทั้ง สาม แบบ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อ iPhone 14 ได้ที่ราคา สองหมื่นแปดร้อย บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับดูต่อกันที่ iPhone 14 Plus นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เมื่อไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ซื้อได้ราคาเท่ากันนะครับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เมื่อท่านย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญาในการใช้งาน สิบห้า เดือนนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็ลดราคาให้เหลือเพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านค่าย True Move H นะครับถ้าอยากจะซื้อรุ่นไหนก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย เอ ไอ เอส iPhone 14 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นแปด พันเก้าร้อย บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจแบบแรกเป็นโปร เอ ไอ เอส Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งร้อย บาท ส่วนลูกค้าที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท โปร เอ ไอ เอส Best Buy สำหรับลูกค้า Celenet ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แถวด้านล่างเป็นโปร เอ ไอ เอส Best Buy เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะแบ่งเป็น สอง แบบสำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย คนที่ไม่ติดสัญญาก็ซื้อเครื่องเปล่าได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าทั่วไป สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับส่วน iPhone 14 Plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย บาท โปร แปดเก้าเก้า ตรงกลางนะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ หนึ่งพัน สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย โปรนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone 14 หรือว่า สิบสี่ Plus จากทางด้านค่าย เอ ไอ เอส ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus เป็นราคาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษ กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทั้งแอป Lazada หรือว่า Shopee นะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วดูโปรแล้วชอบของค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ